สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสามแฝดสามหรรษานะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแต่
วันนี้จะกิน
สลัดโล
โอเคเปิดน้ำจิ้ม เปิดคนละอันนะ
เราจะลองกินเปล่าๆใช่ไหมครับ
ใช่
เปิดสิ
มาจิ้มมาดูสิ
ผมก็เปิดไม่เป็น
เราจะลองกินแบบเปล่าๆก่อนนะครับ
เอ้ย
อืม จิ้ม
มีปูอัดแครอทแล้วก็ อย่างนอแตง ใช่ไหมครับ น้ำจิ้มยั่วๆจ้า อ่ะ อืมขอสองสอง
ชิ้นที่สองครับ สลัดโล อืม
อืม
น้ำจิ้มก็หน้าตาเป็น อย่าง เออ เปิดยากที่จริง
ไม่คุณรู้ไหมว่า เอ้ย
จิ้มแล้วก็
อันนี้มันเอาไม่ได้อ้าวไม่ได้ดีป่ะ
อืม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 
คุณรู้ไหมว่าคุณพูดหัว
จะลองกินทั้งชิ้นนะครับ
คำใหญ่ๆ
สวบ
อืม
อืม
เลยให้ให้ผมจิ้มบ้างดิ อร่อยมากครับ เต็มปากเต็มคำ
คำใหญ่โคตร แซ่บ เป็นไงผมพูดคำอย่างใหญ่ เฮ้ยโอ้โห
ยาวเกิน
ผมปิดฉากแล้วครับอันสุดท้าย
ใช่ แบ่งครึ่ง
ฮีโร่ของเราครับเขาจะปิดฉาก
แบ่งครึ่ง คุณเอาครึ่งไหน
งั้นผมเอาด้วยถ้าคุณแบ่งปันนะ
ข้างล่าง
เดี๋ยวผมแบ่งให้เดี๋ยวผม โอ้มันแข็งนะต้องกัดเอา
อืม
เอาเอาแค่ที่น้ำจิ้มปาดไปนะ
กูเราเลย
ไอ้ยคุณกินส่วนบน
อ่ะ
บนสุดตรงเนี้ย
ผมกินล่างกินกลางกินริม
นั่นแหละ อือฮึอือฮึอือฮึ
อืมอืม
เสียงดังกรุบดังกรอบเลย กินหมดกันแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าลืมติดตามเมนูต่อไปของเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับบ๊าย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
บาย
ย
ไปหากินดู
ย มันจังแซ่บ
หายตัว